แม่จับลูกเบิ่ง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 
สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้กับพบพ้อกันคือเก่าครับกับช่องคนรักวัวควายครับมื้อนี้ผมพาพี่น้องมาอยู่กับคอกควายพ่อน้อยนะครับเนาะ พ่อน้อยบ้านกรุงเจริญนะครับ
ทำเออ
ตำบลหัวนาคำอำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีครับพี่น้องครับ
จะเริ่มทำ
พามาเบิ่งคอกควายบ้านๆเนาะพี่น้องเนาะควายบ้านๆอีแม่เราว่าพอเราว่ามีหลายตัวนะครับเนาะ
ตัวลงมาใคร
สีมาเปิดให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะครับ เอาแม่สวัสดีครับแม่
จ้าสวัสดีค่ะ
เอาแม่นี่มันสูงเท่าไหร่ครับแม่ครับ
130
เจ็ด
7เนาะ
ได้สอง
37
โอ้ละ
เจ็ด
จ้า
37บวกลบนะครับเนาะละ37เพิ่นท้องเนาะแม่เนาะ
จ้า ท้องแล้วค่ะ ประมาณ5 เดือนนี่แหละค่ะ
ประมาณ5 เดือนเนาะครับเนาะนี่ตาแต้มแจ่มจ้ำได้พี่น้องเด้อเขาเปิดเนาะครับพี่น้องครับนี่เบิ่งเอา
ค่ะ อืม อืม
นะครับหน้าตาเพิ่น แข้งขาดีเรียบดีเนาะพ่อเนาะ
จ้า
เออ
แข้งขาดีเรียบดีเนาะครับควายบ้านๆเฮาอีหล่ะเนาะพ่อเนาะ
กล้วยบ้านๆ
โอ้ยบ้านๆเฮาตายายเลี้ยง
ครับควายบ้านๆเฮา ครับท้องแล้วนะครับ
จ้าท้องแล้ว5 เดือนแล้วค่ะ
ท้องแล้ว5 เดือนแล้วนะครับ
ฮู้ ฮู้
หูคัก
เพิ่นใส่อีหยังไว้ครับพ่อในท้องเพิ่น
เออ
ใส่อีหยังไว้ครับ
ใส่อัน
นี่อย่างละคือ
ทับโตบ่พ่อ
ทับโต
โอ้ทับโต
อืม
จ้าทับตัวมัน
ใส่กลมแบบหรือว่าเมื่อปืนรับจ้างนี่เนาะ
เออ
เนาะพ่อเนาะหรือจังใด
นั่นล่ะ
เนาะครับแต่ว่าพ่อเพิ่นก็ใหญ่อยู่เนาะพ่อ
ใหญ่ใหญ่
ใหญ่
พ่อเพิ่นใหญ่อยู่
พอใหญ่พัน
ใหญ่
นะครับ
ดี
งามพร้อม ทางบ่
เนี่ยเนาะครับ
พอใหญ่พันดีงาม
อ๋อพี่น้องเบิ่งนะครับ แม่ลูกดิพ่อ
หูพร้อม ค่ะแม่ลูกแม่ลูก
แม่ลูกไอ้หล่ะลูกเพิ่น
คุณลูกเพิ่น
โอ้ลูกเพิ่นอยู่ไกลเสียเอาย่างเบิ่งลูก
คุณน่ะลูกเพิ่น
แม่ลูกนะครับเอาพี่น้อง
แย่เข้ามาแม่ละแย่เข้ามาเพิ่นเข้ามา
เอา ลูกเขาอยู่ไกลเถอะเนาะบัดนี้เอาพี่น้อง เบิ่งกันสดๆเลยพี่น้องครับนี่ครับ นี่ลูกเพิ่นเนาะครับ ลูกเพิ่นที่4-5 เดือนแล้วเนาะพ่อเนาะ4-5 เดือนแล้วลูกเพิ่นนี่ก็ได้
นี่แม่มุ้ย
ลูก เป็นลูกของผู้ใดครับพ่อนี่ลูกของผู้ใดเนาะ เป็นลูกของกรมหรือว่าลูกทับโตทับหลอดยังซี่ไหม
ครับตัวเขา
ทับโตนะพ่อเนาะ นี่ ลูกเพิ่นทับโตนะครับเด้อพี่น้องครับ ทับตัวไหนครับพ่อรู้จักซื้อเพิ่นบ่นอ
อีหยังก็เพราะมันปักบ้านหนองบัวอีหยังก็
อยู่หนองบัวนะพ่อเนาะพ่อเพิ่นทับ พ่อพันหนองบัวกะ พอพันนี่แหละพอพันหนองบัวมือปืนรับจ้างนี่แหละเนาะไอ้ที่ว่าตัวใหญ่ๆพอรับจ้างนี่แหละนะครับเนาะก็สิใหญ่อยู่เพิ่นยังอยู่รับจ้างขี่ได้นะพ่อ พี่น้องครับนี่เบิ่งขี่ได้เด้อพี่น้องเอ้ยหวย4-5 เดือนนะพ่อเนาะนี่ขี่ได้เนาะครับ ขี่ได้นะครับเด็กน้อยขี่ได้เด้อพี่น้องเด้อนี่หูเด้อครับแม่นี่ครับหู แม่สาวนะครับเนาะสาวน้อยเนาะ
เอาหน่อย
สาวน้อยพี่น้องครับแม่สาวน้อยนะครับเนาะเอา หันหน้าหันตามาเบิ่งเนี่ยนี่เอามาเบิ่งนั่นรอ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 นี่เอารอ
ผู้น้อยเงยหน้าขึ้น
นี่เอา นี่เป็นรถพี่น้องครับขี่ได้นะครับหูนะครับแม่น้อยครับขี่ได้นะครับ นี่ครับลูกเพิ่นเนาะครับพี่น้องเด้อนี่ลูกเพิ่นนะครับ
เงยขึ้นเงยหน้าขึ้น เงยหน้าขึ้นงามๆแหมผุ่นเพิ่นได้ออกโทรทัศน์
นี่ลูกเพิ่นเนาะครับ
ออกพูนไปทางผุ่นเดียวอีผุ่น
เอาพี่น้องมากนะ
<laughs> เห็นเนาะ
พี่น้องมากก็โทรมาสอบถามนะครับ
เออ
เอา ไปเบิ่งแม่เพิ่นบาดนี่ เบิ่งแม่เพิ่นเอามาสดๆแล้วครับโคกบ้านๆเพิ่นว่าอีพ่อเรามาเลี้ยงบ้านๆนี่ล่ะสองเฒ่านะครับเนาะสองเฒ่านี่ล่ะ
เรื่องบ้าน
คอกบ้านๆเพิ่นนี่ล่ะนะครับ
สองเท่า
อีแม่เราเลี้ยงนี่ครับแม่นี่เนาะครับ แม่ลูกนั่นลูกเพิ่น
จ้าแม่ลูกเมื่อนี้
วันนี้แม่เพิ่นก็ท้องแล้วนะครับ
ท้องแล้วหาเดือนละจ้า
ท้องแปลว5 เดือนนะครับ
หาเดือนละหูโพดควายหูคัก
ครับ อีแม่เราว่าเลี้ยงแบบบ้านๆก็เลยบ่ทันได้สาวนะพ่อเนาะทันได้สาวนะแม่เนาะเดี๋ยว
เลี้ยงบ้าน เออ เออ
ถ้าเกิดพี่น้องสนใจนะครับอยากได้
จ้า
อยากให้สาว
เออ
ถ้าอยากได้ก็คืออีพ่อเราก็สิสาวให้เนาะครับเนาะก็สิเอาหมอมาตรวจให้เนาะครับเพราะว่าเราว่าเลี้ยงบ้านๆสองเฒ่าเพิ่นว่าเนาะครับเนาะ
จ้า เออ เลี้ยงบ้านสองเท่า
เอาละครับเราจะได้พ่อ แม่ลูกเนี่ย
แม่ลูก 14
เปิดไว้140,000 140,000เนาะครับเนาะซื้อ
140,000
จ้า
2ได้3เนาะพอเนาะซื้อ2ได้ 3นะครับพี่น้องครับ
สองเลยสาม
เอาแม่เด็กก็โทรมาสอบถามตาเป็นเตรียมอยู่นะครับตาเตรียมแก้มจับแรกๆอีพอเราว่าซื้อมาจอยๆนะพอเนาะ
จอยมาเฮ็ดอันต้นนี่กำลังขึ้นนี่เออ
เลี้ยงไว้โดนเติบเนาะพอเนาะเลี้ยงไว้โดนเติบจัง
เลี้ยงไว้โดนเตือป้ามันสิบ่ขึ้นนี่
ครับเลี้ยงไว้โดนแล้วนะครับจังอ้วนขึ้นมาแล้วพี่น้อง
จังมาอ้วน
เพิ่นจังอ้วนขึ้นมาแล้วนะครับท้องแล้วเรียบร้อยนะครับ
มาลูก
สิให้พี่น้องตรวจเอาไอ้หรือให้พี่น้องไอ้ถ้าพี่น้องอยากได้นะครับถ้าชื่นชอบอยากได้ก็โทรมาสอบถามกับพ่อเพิ่นเราให้อีพ่อเพิ่นนั้นเอิ้นหมอมาตรวจให้เนาะครับ จะได้ตรวจกันอีกเทื่อนึงก็ได้เนาะครับ
หูคักนี่หูคักปวดนี่หูคักหลาย
เลี้ยงง่ายกินยา
<laughs> โอ้ได้ยังไงจับง่ายบายได้เนาะพี่น้องนะโอ้ยเพิ่นน่ะเพิ่นหูนะครับ
กินหญ้าง่ายเลี้ยงคัก หูคักคือหยังนี่ตอนนี้
ซื้อไปผู้เฒ่าเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อเอา
กินยาดีดี
นะครับแม่นี่ครับ
กินหญ้าดีคือหยัง
เปิดไว้ 140,000เนาะครับแม่ลูกนะครับซื้อ2ได้3นะครับเอาแม่ต่อไปนะครับแม่ท้องกันนี่ครับอีแม่
แม่ท้องมัน
ท้องคือกัน
ท้องแต่เขาจับมันนี่ครับ
นะครับ มันผ่านรอบแล้วเนาะก็สิว่าท้องเนาะพอเนาะไว้บ้านผู้เฒ่าเพิ่นเลี้ยงเพิ่นบ่ได้สาวเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่าแต่ว่าคันอยากให้อุตสาวหรืออยากให้รับประกันเทื่อนึงก็
ท้อง นั่นแล้ว ท้องแล้ว แต่ว่าอัน ท้องคักแล้วนี่
โทรมาให้พอแล้วตรวจให้เทื่อนึงนะครับ
ให้เล่าอะไรกันเลย
แต่ว่ามันเพิ่นไอ้ผ่านรอบเพิ่นหลายเดือนแล้ว
มันหาที่หาเดือนแล้วล่ะนี่หาเดือนทอกันหมดเพราะว่าสมรุ่นเดียวกัน
ครับ ครับผสมมาพร้อมกันเนาะแม่เนาะ
สมความเดียวกันเลยใส่เบิ้งแม่เบิ้ง
นี่แม่ นี่สูงเท่าไหร่เหรอพ่อ
สูงเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ครับ
134
134แม่นี่เนาะครับเนาะ
จ้า
แม่นี่ร้อยสูงแล้วอีพอแล้วว่า
134
134เด้อพี่น้องเด้อนะครับ นี่ครับก่อนที่ซื้อสีหาพี่น้องกัน มาวัดเบิ่งอีกทีนึงมาเบิ่งหน้าคอกเนาะมาเบิ่งหน้าคอกอีพอเราก็ยินดีต้อนรับเด้อครับเด้อพี่น้องโทรมาสอบถามอีพอเราเบิ่งอีกหรือว่ามาเบิ่งด้วยตัวจริงเนาะครับเบิ่งตัวจริง ว่าท้องเด้อตีแม่
จ้าท้องแล้ว
ท้องแล้วเนาะครับ
ให้เล่าไล่กันเลย
ใส่หยังไว้ก็แม่นี่
ค่ะ
ใส่หยังไว้ครับท้องเพิ่นนี่
อันใส่อันหยังก็เท่าหยังก็
ไปกัน วันตาเอาเออนั่นละใช้หน่อยเอาไป
เอาใบไม้เพิ่นเบิ่งเอาใบไม้ไอ้เบิ่งแล้ว
เอามาลูกซ้ายมาเอาใบมาให้เบิ่งเนี่ยลูกซ้ายมานี่ครับ
เออนั่น
นี่ใบแม่นี่เนาะ
เออใบแม่นี่
นี่ แม่นี่ เอาพี่น้องให้เบิ่งเอา จับไปเบิ่งก่อนเดี๋ยวจับดีๆก่อน
ประมาณได้แล้ว5 เดือนแล้ว
นี่ เอาลาลามาจับจริงสิเลยบักลานี่บักลาเป็นพรีเซนเตอร์เลย
จับได้บางเออจับละจับเออเตอร์เลยนั่นเออโอเคครับ
นี่ตัวนี้ นะครับเนาะ ผสมไว้เนาะครับเอกตาแสเอกตาท้องนะครับ <laughs> เอกตาท้องนะครับ
นี่ละท้องแล้วนี่
ปัญญาฟาร์มควายงามตาทองนะครับ นะครับเนาะ รับผสมจริงนะครับนี่
ฮะ
เอกตาดท้องเนาะครับพี่น้องครับเอามึงข้างหลังนี่ลาข้างหลังนะกลับทางเนี่ยนี่พี่น้องครับเอาด้านนี้เอาที่ได้เบิ่ง การผสมเพิ่นเนาะครับเนาะพี่น้อง นี่พี่น้องเบิ่งเนาะครับ
อืมครับ
พี่น้องเบิ่งนะครับให้ชัดๆไปเลยนะครับเนาะเบิ่งละเอียดละเอียดเนาะครับพี่น้องครับนี่เนาะครับแม่นี่เนาะครับนี่เมียนี่เนาะครับ
นี่ละ ของแท้บ้านี้
สวยบอพี่น้องสวยมากชอบโทรมาสอบถามกับเจ้าของเพิ่นเบิ่งกับอีพอแล้วเบิ่งเนาะพี่น้องครับ เอ้าเปิดไว้เท่าไหร่ครับตัวนี้ครับ เปิดไว้เท่าไหร่ครับเนี่ย
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
เปิดไว้จากบาทอีพอนี่
90,000
แม่นี่เนาะครับเนาะ
แม่นี่90
แม่นี่เปิดไว้90เนาะครับเนาะ โอ้อยากให้ย่างนี่บ่น้อย
ได้
อีแม่อัน
ยังมาเลย
จูงยังไงนะ
แก่มาจากน้อยนะให้พี่น้องเพิ่นย่างเบิ่งกันเนี่ยนะครับเนาะจะได้เพิ่นเบิ่งละเอียดละเอียดรอบๆแน่นะครับเนาะ พ้องแล้วนะครับผสมแล้วนะครับ นี่ย่างเบิ่งให้น้องเบิ่งเด้อนี่ย่างเบิ่งรอบๆตัวเพิ่นนะครับ เอาเบิ่งตัวจริงเด้ออีเมียแล้วก็ยินดีต้อนรับได้ไหมเนาะ
จ้า
นะครับมาเบิ่งตัวจริงก็ได้เนาะครับพี่น้องครับนี่ควายบ้านๆเพราะว่าเราว่าแบบบ่ได้ล้างเลยเนาะครับขึ้นมา
ว่าได้ล่างยากหลายมือ
จะทงจะทาเลยเราว่า
ครับตัวนี้ละไว้
ว่าจะทงตะทาเลย
นี่ขึ้นมาจะทงจะทานี่ใบนี้เนาะครับพี่น้องครับนี่ครับเดี๋ยวน้องนะครับนี่อีพอเราถือให้เบิ่งอยู่นี่ใบเพิ่นก็ได้นะครับ
เออ
ใบนี้แม่นี่เนาะครับเนาะพี่น้อง เอามากับตัวนี้ก็สอบถามมาโทรมาสอบถามก็ต่อรองได้เนาะพ่อเนาะราคาต่อรองได้เนาะครับ
ได้อยู่ได้อยู่
หลายหน่อยครับคุยกันเบิ่งนะพ่อเนาะ
แม่นอยู่
นะครับ ราคากับต่อรองเอาเนาะครับนี่ ละเอียดบ่พี่น้องเอาเบิ่งหางเบิ่งหยังนะครับเนาะเบิ่งแข้งเบิ่งขาแข้งขาดีคือเก่าเนาะพ่อเนาะเราประกันตำนี้เนาะ
จ้า
นี่พี่น้องเบิ่งหางนะครับหางนะครับ
นี่มันอันนั่นคือดอกนี่แม่งกัดมัน
นั่นเพิ่นย่างให้เบิ่งแล้วนะครับย่างให้เบิ่งนะ
ย่าง
ย่างให้เบิ่ง
ลูกย่าง ลูกย่างลูก
นะครับ แม่นี่เนาะครับเปิดไว้90เนาะ
หูคักหูคัก หูมัดสุดโตอยู่นี่ควาย
จับได้บายที่สุดโตเนาะแม่จับได้บายได้เนาะครับอันนี้แม่เฮ็ดให้เบิ่งนะ
หูได้เมื่อสุดโตหู แม่แพงหรือยังนี่
จับได้บายได้เนาะครับเนาะ
หูคัก
มันหลายตัวเนาะแม่ก็เลยแบ่งปันเนาะเปิดแบ่งปันไปเนาะครับ
แบ่งปัน แบ่งปันแบ่งปันหูคัก
เอา โคคำพร้อมครับเอาตัวต่อไปเลยครับบาดนี้ว่ามันสิคนสิคำแล้วบาดพี่น้องครับ
เออ
แม่
เอาอีเต้าหน่อยมา
นี่ติ แม่นี่บ่ครับหรือแม่ท้องก่อน
เอา
แม่ท้องก่อนเนาะ
แม่ทอง
แม่ท้องตอนนี้ครับเนาะเอาแม่ท้องก่อนก็ได้
อีอัน เอาอีมึกหน่อย
นี่แม่ท้อง แม่ท้องเนาะครับเอามา
น้ำบ่อาบ
โอ้ยตื่นกว่างเคยได้เนาะอิ่มน้อย
น้ำบ่อาบพี่น่ะ
ท้องให้กันเนาะตัวนี้แม่
ท้องคือกันพร้อมกันมือเดียวกันเลย
ท้องคือกัน
เพิ่นสูงเท่าไหร่คือแม่นี่แม่นี่
สูงเท่าไหร่เท่า
สูง124
<laughs> เพิ่นนี่มักห้านขนาด
120กว่าอีพอเราก็บ่ได้วัดละเอียดปานใดเราว่าเนาะครับ
ใส่เบิ่งอีแม่เบิ่งหยุด
ประมาณ120
ใส่เบิ่งใส่เบิ่ง
20กว่าๆเนาะครับเนาะ
อันมักมุนมักห้านจะได้ลูกเถิกอยู่ตัวนี้
หมุนมาดิ
เออมักมุนมักห้านเท่านั้นจะได้ลูกเถิก
เอานางนี่ อีพอเราว่านี่ครับควายบ้านๆเด้อผู้เฒ่าเพิ่นเลี้ยงเนาะครับเพิ่นก็ว่าจังซี่ล่ะเพิ่นว่ามันจะขึ้นกระตมนะครับเนาะ
นี่ละ เฮ้ยนอนจะตุ่มดีอันนี้
นี่ล่ะ เคลือบช็อกโกแลตนี่ล่ะเพิ่นว่า
ครับเจ้าเพชรแชมป์ไว้
เปียกช็อกโกแลต
นี่เพิ่นพับไว้เนาะครับ
รับประกันท้องแล้วล่ะ
เอาเพชรแชมป์ไว้
มันบ่มั่นใจก็อินเตอร์สร้างไหม
เอาเบิ่งข้างหลังนะครับเบิ่งข้างหลังแม่เบิ่งข้างหลังมันมีโอ้เบิ่งข้างหน้าอย่างเดียว ไปนี่ลงมาเคยเห็นอีกแล้วเนาะครับเอาพี่น้องครับเบิ่งละเอียดละเอียดนี่ล่ะเอา
เลยนะ เดี๋ยว
อันนี้ นี่ครับพี่น้องครับเนาะ
หูมัดนี่เอาไอ้นี่กันแหลนมาแล้ว
เบิ่งละเอียดละเอียดแม่นี่นะครับ เจ้านะครับ เจ้าเพชรแชมป์นะครับ นี่ครับพี่น้องครับเอาชัดเจนนะครับ
ต้อง
มันชัดเจนเด้อพี่น้องนี่แม่นี่เนาะครับ
ห้องอ่องป้องแล้วล่ะ
เพิ่นตื่นอยากหน่อย
ฟังละหาเดียนมัดทุกตัวแล้วพร้อมกันเลย
4-5 เดือนแล้วเนาะ
ผสมมือเดียวกันเลยกับตัวนั้น
ครับ ผสมพร้อมกันเลยเนาะแม่เนาะ
จ้า ผสมพร้อมกัน
ไปไกลๆกูแม่
ผู้เฒ่าเพิ่นเลี้ยงเด้อพี่น้องครับเพิ่นก็เลยว่าเพิ่นบ่ได้ตรวจเนาะครับเพิ่นก็
นี่
แต่ว่าคันพี่น้องอยากให้ตรวจนะครับก็ให้มาอีกเทื่อนึงมาโทรมาหาอีพอให้อีพอแล้วตรวจให้มาเบิ่งมานี่นะครับมาฮอดคอกแล้วเพิ่นก็สิบอกหมอมาตรวจให้เนาะครับ
แม่เบิ่งอีแม่เบิ่งอีแม่เบิ่งอย่าติงอย่าติง
มันอยากกินน้ำใช่ไหม
ทรงนี่อยากกินน้ำเนาะแม่นี่เปิดไว้เท่าไหร่พ่อ
อยากหิวน้ำ
80
80เนาะพ่อเนาะ
แม่นอยู่
เปิดไว้80ครับแม่นี่เปิดไว้80เด้อพี่น้องเด้อคือนะครับ มีหลายตัวอยู่เนาะพ่อเนาะอยู่ในคอกกระได
จ้าหลายอยู่
หลายตัวในคอกก็มีสนใจตัวใดจังมา
เนาะครับ แม่สาวก็มีนะครับ
จังมาคุย
ลูกสาวก็ม
มาเลือกเอา
กันเบิ่งก็ได้ให้เลือก
ี
บางเที่ยก็สิสับสนว่าอุ้ยตัวใดแน่เนาะเพิ่นว่าเด้เพิ่นว่าแต่ว่า
เอา
มาเบิ่งเลยอยู่คอกก็มี
ก็โทรบอกว่ามักตัวใดเราก็ผสมตัวใดเนาะครับมาโทรมา
คอก
แม่นอยู่
ต่อรองเอา
มี
แม่น
นะครับเนาะเอา
ใหญ่ๆสะบุบสะบุบมันก็มี
แม่จับตัวนี่แหละแม่ใหญ่ๆที่ว่าลูกเบิ่มลูกเบิ่มนี่แม่ ฟองนี่ก็ได้ใกล้ๆนี่เอา นี่ครับแม่นี่นะครับ แม่นี่เท่าไหร่2 ปีกว่าที่พ่อนี่แม่นี่ก็ได้2 ปีกว่าเนาะครับ2 ปีกว่าเพิ่นสูงเท่าไหร่แล้วเฮ้ยนี่139แล้วติ
139
โอ้เพิ่นว่าลูกเบิ่มแต่ว่าซื้อน้ำผู้เฒ่า มาจากหนองบัว นะครับใบเพิ่นบ่มีเนาะพ่อเนาะ
เออ แม่นอยู่
ซื้อน้ำผู้เฒ่าเพิ่นว่า
วางไหนก่อน
เราผสมโตที่พ่อนี่
สมโต
โอ้ <laughs> โอ้แม่นี่เปิดไว้220,000เนาะครับเนาะ
อืม
โอ้ถ้าพี่น้องนะครับถ้าพี่น้อง
โหโพดนี่ โหคักโหคักโหคัก
<laughs> อีเมียเราว่ากั้นใจเปิดแต่ว่าเราบ่อยากเปิดปานใด
มันเกี่ยว มันจะให้จักเม็ดเลยตัวนี้เย็นนี่
ถ้าได้ราคากะ ถ้าสู่ราคาไหวก็ว่ากันไปเปิดไว้220,000สูง139นะครับเพิ่นว่าลูกเบิ่มเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าใบเพิ่น
เบิ่มแล้วนี่
ซื้อน้ำผู้เฒ่านะครับ
เบิ่มกำลังเป็นสาว
ซื้อน้ำผู้เฒ่า กำลังเป็นสาว2 ปีกว่าแล้วนะครับ
กำลังเป็นสาว 2 ปีกว่าแล้วนี่
สูงเจินเทินนะครับใหญ่ยาวนะครับใหญ่ยาวเด้อพี่น้องเด้อบ่รู้ว่าละเอียดบ่นะครับ
โหคัก โหคือหยังเด้อดูนะฮัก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 โหโหโห
<laughs> ย้อนอีเมียนั่นเรากั้นใจขาย
โต
แต่เจ้าของนี่สูง 156เด้อนี่พ่อสูง156เด้อนี่
<laughs> อีพอนี่อีพอแล้วว่า <laughs> อีพอเราสูง150กว่า
56
นี่เห็นบ่พี่น้องนี่เห็นมึงชัดๆนี่อีเมียแล้วคุณจับกันชัดๆรถครับนี่เบื้องหางนี่ครับ2 ปีกว่าเนาะครับ
2 ปีกว่าเนี่ย
220,000เนาะแม่นี่
จ้า
220,000เนาะครับเพิ่นว่าควาย2 ปีกว่าเนาะครับ
2ปีกว่า
มันก็เขาก็อยากอยู่สูงได้อีก
จักเดือนบ่
เนาะครับเขาอยู่สูงได้อีก
2ปี 3 เดือนนี่แหละ3 เดือน 4 เดือนนี่แหละ
โอ้2 ปี 3 เดือน
มันมีแววอยากนั่นแน่ละหังบ่เอาไปทับ
4เดือน ครับ
มันเป็นสาวน้อยอยู่
อยากให้ใหญ่กว่านี้เนาะพ่อเนาะอยากให้ใหญ่กว่านี้ก่อนเนาะครับ
แม่นอยู่ให้มันได้อายุได้ดีจักหน่อยก่อน
<laughs>
หือสิไปไฉ
คือไก่ตีเขาเนี่ยแหละ
เอา นั่นล่ะจับได้บายได้โอ้เพิ่นฮู้นะครับเด้อพี่น้องเพิ่นเบิ่งแข้งเบิ่งขาเพิ่น
โอ้คัก โอ้คักโคตร
<laughs> โอ้ยควายแม่สาวดื้อธรรมดาเนาะครับเนาะดื้อธรรมดานะครับ
นี่ธรรมดาล่ะเท้าทำหน่อยเนี่ยเท้าทำหน่อยยิ่งไปเที่ยวเนาะ
เบิ่งหน้าเบิ่งตา เอาซ้ำหน่อยเพิ่นก็สิดื้อแน่เนาะครับเนาะ
เท้าทำหน่อยก็ดื้อแน่
เบิ่งตาเพิ่นเด้อพี่น้อง กั้นใจขาย <laughs> เราว่าเปิดไว้ซื้อดอกเนาะกั้นใจเปิดไว้ซื้อดอกเนาะ
กันใจขายเปิดไว้ เปิดไว้
ถ้าสู่ราคาก็ว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะ แม่นี่ โอ้ยเบิ่งแม่สาวหน่อยมัน <laughs> พุ่นน่ะ ขี่ได้ โอ
ที่ได้สำบาย
้ยเนาะ
อันทำไปใบนอนแอกลงนวดนั่นดีแท้
<laughs> ขี่ได้ลูกขี่ได้เด้อพี่น้องพุ่นน่ะ
โง่
นี่น้อยๆที่ใหญ่เติบไปหนาได้ดิแม่นี่
แม่นี่ เนาะครับแม่นี่ เป็นราคาต่อไปเด้อพี่น้องถ้าผู้ใดเอาไปพัฒนาต่อเนาะครับเนาะไปใส่พอดีๆไปใส่ สายเลือดดีๆก็สิพัฒนาได้หลายอีกมีราคาต่อไปเนาะครับพี่น้อง สวยงามเนาะครับเนาะที่แม่เราจับรู้จับได้บายได้
คัก คักเลย
ควายจับได้บายได้มันดีรวดเนาะ
เบิ่งเบิ่งอีแม่เบิ่งเบิ่งอีแม่เบิ่ง
เราไปเลี้ยงง่าย พูดนะ ในคอกเราอีพอเราก็มีอีกในคอกเนาะครับ อันซุ้มในคอกนี่บ่ทันได้ว่านะพ่อเนาะ
ว่าก็มีว่า
นี่จะควายน้อย
อยู่ว่านั่นล่ะหังว่าท่านได้
เบิ่งเบิ่งอีแม่เบิ่งเบิ่ง
ทายบ่ท่านนั่นไปมันคำ
ตีโอ้เนาะมันทันได้มันขำก่อน
บ่เห็นคัก เออ
ให้มาเบิ่งหน้าคอก
เบิ่งเอา
เนาะเอาเบิ่งหน้าคอกเนาะพ่อเนาะ
แม่นอยู่
เบิ่งหน้าคอก
ไอ้นี่ก็เปิดแต่ว่ามันพอดีมันคำก่อนพี่น้อง
บางเทื่อน้อยนี่ก็เปิดอยู่นี่สิเปิดอยู่มันออกมาบ่ทัน
นี่ นี่เพิ่นออกมาบ่ทันพี่น้องพอดีต้องขอโทษขออภัยพี่น้องมันพอดีผมมาคำโพดเนาะครับเมียตอนนั้นก็เปิดราคามาเท่าไหร่วะครับนั่นยาวๆเงี้ยอยู่
บักใหญ่ๆนี่ 450,000
450,000นี่ให้พี่ให้น้องเบิ่งก่อนราคานี้เพิ่นเปิดไป450,000แต่ว่ามีคนมาตามแล้ว
มาสัมผัสไว้แล้ว
มาต่อไว้แล้วแต่ว่าท่านได้ราคากัน
มาต่อไว้แล้ว ทางบ่ทันได้ว่า
ท่านได้ราคากันหรือว่าจังไดหรือว่าขาอยู่หม้องใดพอ
บ่ทันว่าเลยบ่ทันว่าตะกี้บ่ทันว่า
ตะกี้เพิ่นได้ว่าเนาะตอนนี้ก็ว่าแล้ว240เด้อพ่อ
45พุ่นเด้
245โอ้245พี่น้องครับทางไหนอยู่ครับผมพอดีมันมาผมมาคำโพดเนาะครับผมมาบ่ทันอีพอแล้วว่า นี่มีสองเถ่าหนึ่งจับบ่ทันเนาะพอเนาะสองเถ่าเฮ็ดไปเนาะครับผู้จะผู้เถ่าได้พี่น้องเด้อนี่ครับให้มาเบิ่งด้วยตัวจริงให้เบิ่งด้วยตัวจริงรถใกล้ๆพี่น้องครับอยู่นี่ละ
อีแม่ใหญ่นั่นจัง37นั่น
โอ้มี37
37บวกด้วยนั่น
137บอกแต่ว่าท่านได้เปิดราคาเนาะพอเนาะ
บ่เปิด
ท่านเปิดราคา
ลูกเบิ่มอยู่
ขาลูกเบิ่มนี่มันมาท้องเบิ่มนะครับเอา โอ้ยผมก็มาไทยเลยผมท่านเปิดราคาเปิดอยู่เอาเปิดราคาเปิดก่อนตัวไหนอีกครับตัวไหนอีก
ตัวนี้
โอ้ยเห็นตัวงามบ่ได้เนาะพี่น้องเอาเบิ่งไปสบายๆนะพี่น้องเบิ่งไป
อีน้ำตาลน้อยนั่น
สบายๆเพื่อนๆนะแม่สาวน้อย
นั่นมันนอนจมเราเห็นบ่นั่น
นั่นเห็นบ่พี่น้องเคลือบช็อกโกแลตแล้วน่ะเห็นบ่ มันบ้านครับค่อยบ้านๆเพิ่นเลี้ยงบ้านๆหรืออีพอละว่านี่ปล่อยบ้านๆผู้เฒ่าเลี้ยงเนาะ
นอนจมเลยนั่น
เอาน้ำติด
เอาแม่นี่ซะเอามันสิคำเพิ่นเนาะ
เอานะเอา คำ
เอาแม่นี่สูงเท่าไหร่ครับนี่
นี่เถอะไว้หน่อย
นี่บัดบ่ได้
กะที่สูง 120 กว่าๆเนาะพ่อเนาะ
บ่ได้วัดเบิ่ง
ประมาณ120กว่านะ
120กว่าๆเนาะพ่อเนาะเพราะว่า
ประมาณนี้นะบ่ได้วัดเบิ่ง
โหคักนี่
บางตัวก็บ่ได้วัดเพราะว่าผู้เฒ่าเพิ่นเลี้ยงบ้านๆนี่แหละเนาะเพิ่นว่าบ้านๆนะครับพี่น้องก็เลยบ่ได้วัดละเอียดปานใดก็สิสูงประมาณนี้ล่ะ120กว่าๆเนาะครับ
มันโหคัก จ้า
85 ยืนไว้
โหคัก
ตั้งไว้85เนาะพ่อเนาะแม่นี่เนาะ
ที่หลังมันดูหำที่ได้ปะ
มันเป็นกล้วยน้อยอยู่กล้วย
ขึ้นได้ปะ มันสูงมันไม่เอาขึ้น
10 เดือนนึง เลยบ่นั่นเลยเปิด
120 เท่าไหร่เนาะเป็นยังไง เปิดไป85 เนาะครับอีพอแล้วเปิดไป 15 ก็ชี้ได้คือเก่า
บ้างนั่งเนี่ย มันทีมัน ไหลทีได้คือขึ้น
ชี้ได้คือเก่า
เออนั่นน่ะมันโห
85,000นั่นเป็นนี่เนาะแม่สาวนะครับเนาะแม่สาวน้อย2 ปีบ่เอ้ย10 เดือนประมาณ10 เดือนเนาะ
จ้าจ้ามันเป็นนั่นกล้วยหน่อย
โอ้ ปีประมาณ10
ยิบอยู่น้ำห้องด้วยล่ะ
เดือนเนาะพ่อ นั่นอีพอเราว่าวัดให้เบิ่งความก็ได้
มันโอ้ลืม
มันหูคักขยังนั่งดีๆเหยียดขา
นะครับ เอาประมาณนะครับพี่น้อง
ถ้าน้อยถ้าอันนั้นไหมล่ะ
ลงดีๆ เออนั่งดีๆเหยียดขาลงมาเป็นยังมันหูคัก
เอาก็หูได้พี่น้องวัด
122
หูคัก
122นะพ่อเนาะ
22
22 23บวกลบนี่แหละเนาะประมาณนี้นะครับ
หูคักหูคักหูคักบ่ตกบ่เป็นยังมันขี่ได้สบายอย่าลงมันขี่ได้สบายไหม
หูครับจับได้ชี้ได้พุ่น เบิ่งดูเบิ่งดูพุ่นน่ะ ไป เด็กน้อยก็ชี้ได้พี่น้องครับ
พูดล่ะ
เปิดไว้ 80เท่าไหร่ครับพ่อนี่85นะพ่อเนาะ
หูกระดอก จะไปดึงหางมาเหยียบขานี่
ครับ เบิ่งเด้อแม่นี่เนาะครับ
มันหูคักกระดอก ขาลงเลยลูกต้องอย่างจับหูนี่
นี่แม่เขาเปิดนะครับกระบาลเขาเปิดนะครับ
หูคักหูคัก หูคักหูคัก
เขาตาแต้มนะครับเนาะ
อย่าต้องคิดเขาคิดมัน
มันสิดกันเขา
เพิ่นหู
ไม่ใช่
สิดมัน
เนาะจับได้เนาะ
คิดมัน
เขาสิดมันเขาสิดมัน
หูขนาด
โอ้ย
ขี้ตุ่มใส่กันแล้วบัดนี้ทั้งพุ่น
นั่นอีเต้าคิดน้องหันเต้น
อีเบิกอีดู
เนาะ พุ่นแข่งเบิ่งขา
อย่าสิดตมด้วยกันนั่นแหละว่าเนี่ยเท่า
บ้านเนาะพี่น้องคือ
มันสิดตม
แม่ เราก็หลานมาเลี้ยงซอยนี่แหละเนาะครับผู้เฒ่าเพิ่นเลี้ยงเนาะครับพี่น้องครับกับตรงใดเนาะครับเนาะ
เออ ร้านหน่อยเลี้ยงซอย
บางทีลักหลังบ่ทันหล่อนบ่ทันละเอียดเพราะว่าเราว่า
มันทันได้รอนยังเมื่อนี้ยาก
มาจะขึ้นธงเลยเรา <laughs> อยู่ธงอยู่ทา
ขึ้นมาแต่ทง
ขึ้นมาจะธง
นอนตม
ค่ะ
นะครับ
ทุกมือ
นอนตมซุมือเนาะครับ
ที่ตู้มือ
เอามาเบิ่งหน้าคอกโลดจังได้เลือกเอา
นั่น บ่เจ้าว่านั่นเจียอีกแล้วนั่น
นั่นเห็นบ่
แต่นี่ไม่เห็นแต่เตือนไม่ค่อยตอนนั้นมันอยากจมนี้
อยู่
นั่นมันสิเหยียบเขาพอแตกอยู่นั่น
นี่แหละครับพี่น้องอยู่ใกล้ๆโรงเรียนนี่แหละโรงเรียน
ไปน้อย
เจริญ
กรุงเจริญ
จ้า
ครับอยู่ใกล้ๆโรงเรียนกรุงเจริญติดเส้นระหว่าง
ไปน้อย ลงแม่ ไอ้
โรงเรียนกรุงเจริญ
ศรีธาตุชัยวานเนาะพ่อเนาะศรีธาตุชัยวานนี่อีพ่อเราเฮ็ดคอกไว้เนาะครับ
ศรีราชวานหนองหาน
ก็มีควายน้อยพร้อมเนาะพ่อเนาะแต่ว่าเพิ่
ไปน้อยก็มี
นออกมาบ่ได้มันมืดก่อน <laughs> พี่น้องครับ
เหมือนก่อนหนึ่ง
มาเบิ่งหน้าคอกเอารถพี่น้องครับเนาะครับมักตัวใดก็เรียกเอาเนาะครับ พูดอ่ะเพิ่นเล่นช็อกโกแลตเพิ่น <laughs> โอ้ย พี่น้องมักตัวใดพูดล่ะแม่สาวเดี๋ยวผมไปถ่ายเบิ่งแม่สาวให้เบิ่งแม่สาวเปิดไว้ตัวละเท่าใดเนาะหรือว่าทำกันบ่เนาะราคาพ่อ แม่สาวน้อยนี่ไหม มีราคาไปพอหรือว่าให้มาเบิ่งหน้าคอกเอา โอ้ยมืดเนาะผมกับม้าคำพวดพี่น้อง ครับ ขอโทษขออภัยพี่น้องเออม้าคำพวดพี่น้องครับเห็นบ่เนาะพี่น้อง นะครับ แม่สาวเปิดไว้เท่าไหร่พ่อตัวละเท่าไหร่เนาะราคาว่าไปเท่าไหร่เนาะ
ตัวละ55
แม่สาวนี่เปิดไว้ตัวละ55
อีกก้อนหน่อยก็มีมือเจ้าตัวนี้
นี่
อีน้ำตาลน้อยนี่อีน้ำฝนน้อยนี่75
ฝนน้อย75ให้ผมมาอันนั้นเนาะให้พี่น้องมาเบิ่งหน้าคอกเอาเนาะพ่อเนาะทำมักเนาะ
แม่น แม่นอยู่
จังสิได้เบิ่งละเอียดเพราะว่าอีพอละมา พอแล้วว่าเฮ็ดบ่ทันสองเฒ่าเนาะหลายตัว เนาะที่ว่าหลายตัวก็เลย
มันหลายตัว
ครับเอาออกมาบ่ทันพี่น้องก็ต้องนะครับเนาะมาเบิ่งหน้าคอกกันแบบอีพอแล้วยินดีต้อนรับนะครับ เบิ่งหน้าคอกหน้านี่ละหน้าคอกหน้าบ้านเฮานี่แหละนะครับ มักตัวใดก็มาเรียกมาสี่เอาโลดมาต่อเอานะครับ เห็นบ่เนาะพี่น้องครับ
มันโหก็ยัง
คือ
ไม่หน่อยตัวนี้
มาพ่อมาเบิ่งเอาโลดเนาะพี่น้องนะครับมาเบิ่งเอาต่อมาเบิ่งเลือกเอานะครับมักตัวใดก็มาเรียกมาสี่เอาโลดแล้วมาต่อรองเอา พอดีผมมาคำเลยพี่น้องครับ มาคำอีพอเราเอาออกมาบ่ทันมันบ่ออกมาบ่ทันเนาะครับเนาะ ส่วนผมมาฮอดกับคำแล้วว่าอีพอเราเอาขึ้นมาจากคอกจากป่าจากทุ่งนาก็ได้ นี่
งามเบิดตูตัว ไปแต่เบิ่งเบิดตูตัว
เอาอีเมียแล้วว่าอยากให้เบิ่งอยากโชว์เนี่ยขึ้นมา
มามาลูกมา มามา เอ้ยมันห้างเบิดแล้วลูกละ มาลูกมา
เอามาลูกตื่น
น้ำตาลออกมาลูกออกมา
ปุ่นน่ะ
มามา
ตื่นบ่ตื่นกล้องบ่ลูกหลามานี่ล่ะเอาแม่นี่นะครับ
บ่ ตื่น มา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 สิ
เอาอีพอแล้วยังแล้วว่า65แม่นบ่แม่นี่เดียวเนาะ หรือว่าจังได๋ล่ะ
เท่าไหร่พ่อเท้าเท่าไหร่เท่าไหร่
75
75ว่าซั่น
75มันเป็นลูกของบ่ได้เนาะหรือว่าจังได๋สายพันธุ์นี่เนาะ
สายพันธุ์นี่บ่แม่นลูกบักอันอีหยังล่ะ บักอีหยังเรา
ลูกเจ้า
ที่น้ำลูก
บ่แม่นเราอีหยังก่อนเราเจริญบ่ แล้วเราอีเก้าเจริญบ่ อีน้ำตาลนี่แหมน้ำฝนนี่แหม
ที่น้ำฝนน้อย
เก้าเจริญ เนี่ย
ก็จะเริ่มเริ่มลูกกัน
เก้าเจริญเก้าเจริญ
เพชรน้องบัวที่
บ่เก้าเจริญนี่
แม่นบ่ที่น้ำ
โอ้
ฮะ
เก่าเจริญบ่พ่อ
จ้าเก้าเจริญนี่เจ้านี่ ลูกเก้าเจริญนี่จ้า
เพิ่นว่าเนาะมีใบบ่หลอดบ่มีใบบ่หลอดเนาะแม่เนาะ
บ่มีใบเพิ่นว่าอันเก้าเจริญนี่เนี่ย
เพิ่นว่าเนาะผู้ซื้อมาผู้เฒ่าเพิ่นว่าเก่าเจริญ
จ้า เก้าเจริญนี่เพิ่นว่านี่นี่ตัวนี้
สูงประมาณ 120นี่ล่ะเนาะบวก20 120นี่ล่ะ
มันเป็นกล้วยหน่อยเนาะมันก็ยาวอยู่เด้อ
ไว้น้อยแต่ว่าท่านได้
เออท่านได้ใหญ่หู
ใหญ่ขนาดนั้นท่านได้เต็มที่เพิ่น
หูนี่
ไว้ก็ประมาณ
หูคัก
9เดือน10เดือนนี่เนาะเนาะแม่เนาะ9เดือน10เดือน
ประมาณ9 เดือนนี่แหละบ่ทันได้ถึง10ดอก
ประมาณนี้ ครับผม
มันกล้วยหน่อยอยู่นี่
ครับก็เปิดไว้เนาะครับเนาะให้พี่น้องมาเบิ่งเอาเพราะว่าลูกเก่าเจริญมาเบิ่งด้วยสายตาเนาะครับพี่น้องครับ
จ้า นี่ ว่าลูกเก้าเจริญนี่เนี่ย
นี่เบิ่งหน้าเบิ่งคนเพิ่นโลดเอาจับได้บาได้ดีสุดโตเนาะแม่เนาะฮู้สุดโต
จ้าหูหมด
ครับแม่ครับ
แต่ว่าแม่อันผู้เดียวมันเล่น
เลี้ยงบ่ไหว บ่ทันเนาะแม่เนาะ
มัน กะทันอยู่ดอกแต่ว่ามัน แม่เป็นเบาหวาน
โอ้อีแม่เลาป่วยบ่
จ้าอีแม่เป็นเบาหวาน
เลาบ่ค่อยแข็งแรงเลาก็เลยว่าต้องแบ่งไปแนวเราเนาะ
เออ เลี้ยงออกจักหน่อยแม่เป็นเบาหวานน่ะนะ
ครับแบ่งออกจักหน่อยนะครับ สุขภาพเนาะแม่เนาะสุขภาพอย่างน้อยเขาก็ต้องแบ่งอย่างน้อยนะครับเลี้ยงบ่ไหวมันหลายตัว
จ้า เออ
พูดหลายอีแม่หลายตัว
หลายตัวเพิ่งแม่เป็นเบาหวานอยู่นี่
เออ หลายตัว เนาะครับแม่เราก็เป็นเบาหวานนะครับ
พ่อกับขาบ่ดีก็เลยอยากเอาออก
พ่อเราก็ขาบ่ดี ก็เลยอยากเบี่ยงพี่แบ่งน้องไป
เอออยากเลี้ยงออกไปเลี้ยง
ราคาก็เปิดไว้ซื่อๆดอกนะครับ
จ้า
มาต่อรองเอานะครับ
โอ้ค่ะคือหยังนี่
นี่จับได้บายได้นะพี่น้องครับนี่ จับได้บายได้นะเห็นบ่
จับได้บายได้พู้นแหล้วมันว่าได้นั่นดิโอ้ค่ะ
จับได้บายได้แล้วว่าลูกเก่าเจริญ นะครับจะบ่ไปหลอดแล้วบ่ทันได้มา
กินหญ้านี่บ่ต้องห่วงเลยกินดี
ไปหลอดบ่มีได้อพี่น้องเด้อไปหลอดบ่มีนะครับ ก็ต่อรองเอาเนาะพี่น้องเนาะต่อรองเอามันพ่อเนี้ย ก็ต่อรองเอาคันมักตัวใดก็มาต่อรองมาหน้าคอกลวดเนาะแม่มาเลือกเอาลวดเนาะ
จ้าจ้า
บ่หลายตัวแห้ง
จ้า
หลายตัวแห้งคุณนะจังไหนก็มีอีกนะครับ
หลาย
<laughs> อันไหนก็มีอีกนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้องฝาก สมัยสมีก่อนนะครับ
จ้า
มักตัวใดก็ให้มาเลือกมาเบิ่งเอาที่หนาคอกแม่เรานี่แหละ
จ้า จ้า
นะครับแม่พรเนาะแม่พรกับพ่อน้อย
จ้าแม่พรค่ะ
หลังโรงเรียนนี่แหละหลังโรงเรียน
ค่ะ
กรุงเจริญเนาะแม่เนาะกรุงเจริญวิทยา
ค่ะ แม่พรหลังโรงเรียนกรุงเจริญวิทยาคารอำเภอศรีธาตุ
ครับให้ มาต่อรองเอาโลดเนาะครับมักตัวใดก็เสียวต่อรองเอาเอาสำหรับคลิปนี้ก็คงฝากไว้สำหรับก่อนฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับ
ตำบลหัวนาคำ จ้า ค่ะ จ้าจ้า
ขอบคุณครับคุณแม่ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ